สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้ผมก็สรรหาของเล่นแปลกๆ มารีวิวให้ท่านได้ชมแล้วครับผม ครั้งนี้ก็จะเป็นสัตว์ชีวะจักรกลแปลงร่างบ้างครับผม เพราะว่าคลิปก่อนก็ได้ดูพาหนะนะครับ ก็เป็นเครื่องบินยานอวกาศแปลงร่างไปนะครับ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับผม จากเรื่อง Transformers Cybertron นะครับ หรือว่าเป็นของญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า Transformer Galaxy Force นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับผมก็เป็นสัตว์แปลกๆแปลงร่างได้จาก Transformers Cybertron นะครับผมก่อนอื่นมาดูมาชมกันนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมนะฮะบางครั้งผมรีวิวผิดพลาดไปหรือรีวิวไม่ดีนะครับผมหรือว่านำของเล่นมารีวิวไม่ถูกใจท่านนะครับผมผมก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับถึงถึงแม้ว่าท่านจะกด unlike ให้ผมนะครับผมก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมนะฮะเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าครั้งนี้นะ Transformer Cybertron หรือ Transformer Galaxy Force ทำไมเป็นต้องเป็นสัตว์แปลกๆตัวนี้นะครับผมเริ่มที่นี่เลยครับผมชื่อของเขานะครับเนี่ยชื่อก็แปลกแล้วครับผมถ้าว่าเป็น Transformer Galaxy Force นะครับผมเขาจะชื่อว่า Flame Convoy นะครับเนี่ยหุ่นตัวนี้ดูก่อนนะครับโอ้โหเป็นหัวมังกรเห็นชัดแล้วนะครับผมนะ Flame Convoy แต่เนี่ยเขาชื่อว่า SCOURGE แปลว่าผู้ทำให้เกิดหายนะนะครับผมก็จะเป็นในภาคของ Transformer Cybertron ซึ่งเป็นของฝรั่งนะครับ เอช โบ นะครับก็ชื่อนี้เนี่ยชื่อก็สลับปรับเปลี่ยนกันไปแล้วครับระหว่างชื่อญี่ปุ่นกับชื่อฝรั่งนะครับผมตัวนี้ก็ผู้ทำให้เกิดความหายนะแน่นอนครับเป็นผู้ร้ายแน่นอนครับเห็นหัวเล็กๆอยู่ข้างในนะครับผมนี่เป็นมังกรสีแดงเพลิงเลยหน้าเกรงขามมากครับแพ็คก็เหมือนทำเดิมนะครับผมก็จะเป็นแพ็คใหญ่ๆนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณสักสี่สิบสองเซนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเผื่อท่านใดยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็จะวัดให้ดูใหม่ครับเนี่ยฮะยาวตั้งสี่สิบสองเซนใหญ่เป้งเลยนะครับผมตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับอยู่ที่ประมาณตั้งยี่สิบเก้าเซนนะครับผมนี่ฮะแพ็คใหญ่ๆแบบนี้สมัยก่อนนะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะครับผมของเล่นจีนเนี่ยเขาจะโชว์รูปหุ่นให้ดูเลยครับไม่ดูรูปสัตว์ได้แปลงแบนแบบไหนนะครับผมนี่ใหญ่มากๆเลยครับผมนะฮะมาดูด้านหลังแพ็คกันครับผมด้านหลังแพ็คนะครับนี่ฮะก็จะเป็นเนี่ยเครื่องบินรถยนต์นะเนี่ยรถยนต์ยานอวกาศมีตัวนี้ตัวนี้ที่แปลกเขาเพิ่มที่ว่าเป็นสัตว์แปลงร่างสัตว์ชีวจักรกลก็รูปแบบหัวมังกรแน่นอนครับผมผมก็เลยเอ้ยแปลกดีกับตัวอื่นเขานำมารีวิวท่านได้ชมดีกว่านะครับ Made in China แน่นอนของก๊อปจีนแน่นอนครับผมดูตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็แปลกครับผมเนี่ยฮะเหมาะสำหรับเด็กอายุห้าปีขึ้นไปปรากฏว่าสมัยก่อนก็จะมีสามปีสมัยนี้นะครับหกปีเดี๋ยวนี้ห้าปีนะครับผมเนี่ยฮะ หกห้าปีขึ้นไปนี่รูปก็เหมือนเดิมเหมือนแพ็คที่แล้วนะครับผมมาแกะดูด้านในแพ็คกันเลยดีกว่าครับนะฮะว่าจะเป็นแบบไหนนะครับจะได้ลองเล่นดูว่าถ้าเรา เออเล่นดูเป็นแบบไหนผิดแตกหักแบบไหนยังไงเพราะแพ็คมันเก่าอย่างที่เห็นนะครับเหลืองหมดแล้วครับผมแล้วก็เล่นมันแบบเสียงั้นฮะเนี่ยดูเลย อ่าแพ็คก็เป็นแบบนี้เองไม่มีแล้วนะครับผม เสร็จแล้วก็มีอาวุธให้ชิ้นหนึ่ง นี่ถ้าเป็นขวานโอ้งอได้ด้วยครับหมุนได้ด้วยนะครับใส่ธรรมดานะครับผมบิดซ้ายบิดขวาได้ครับอันนี้ยืดได้นะครับผมอ่ะดูอาวุธแล้วครับต่อไปดูตรงนี้ดีกว่านี่ ครั้งก่อนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าวิธีการแปลงร่างอยู่ตรงไหนก็กลัวแปลงแปลงถูกเพราะดูรูปปุ๊บจากหุ่นก็กลายเป็นมังกรที่ไหนได้นะครับนี่ซ่อนอยู่ด้านหลังตรงนี้เองนะครับด้านหลังไอ้กระดาษที่ว่ามาโชว์ตรงหน้ากล่องหน้าแพ็คนะครับวิธีการแปลงร่างมีทั้งหมดสิบห้าขั้นตอนดูท่าทางแล้วน่าจะแปลงยากกว่าเออเจ้าคาโก้เจ็ตนะครับผมเครื่องบินนะครับก็เจ็ตไฟนะครับผมมีแค่นี้นะฮะต่อไปมาดูตัวหุ่นกันกว่าครับผม โอ้โหแพ็คในเหลืองอ๋อยแล้วครับผมเก็บไว้ก่อนแพ็คนะครับตัวหุ่นก็ สีสันเขาครับผมสวยมากๆครับหน้าตานี่ไม่น่าจะเป็นผู้ร้ายนะครับหล่อเหลาอาการและหัวสีบอลๆนะครับผมหล่อมากๆเลยครับสเกิร์ตนะครับผู้ทำให้เกิดความหายนะโอ้หัวมังกรนี่ไล่สี two-tone นะก็โทนแบบสีแดงออกไปหาสีส้มสีเหลืองตรงนี้ก็เป็นสีบอลสวยมากๆเลยครับสองข้างนะครับทำสีมาดีมากๆเหมือนของจริงเลยครับผมตรงนี้ก็เป็นสีแบบแดงแบบเลือดๆนะครับนี่รายละเอียดเขาสวยงามมากครับผมโอ้ตรงนี้เป็นเป็นน็อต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 ผมชอบมากเลยครับเพราะว่าเวลามันหลวมหรือคับไปเราก็แค่เอาไขควงนะครับเนี่ยฮะมาไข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 ให้มันแน่นขึ้นแค่นั้นเองฮะไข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 ให้มันแน่นเออแค่นั้นมันก็แน่นขึ้นแล้วฮะไขไขไปตรงไหนมันหลวมแล้วก็ไขแค่นี้เองครับมันก็ง่ายดีครับผมนะ จุดข้อต่อเขาตรงนี้ก็พับได้แน่นอนครับ อืมสวยสวยขอดูหัวหุ่นนะครับว่าขยับได้ไหมเอ่ยนะเพราะว่าปกติบางทีแล้วของก๊อปจีนมันจะชอบขยับไม่ได้โอเคครับนี่หัวหมุนได้ก็โอเคแล้วครับผมหน้าตาหล่อเหลาเอาการเออเป็นผู้ร้ายซะนี่นะฮะอืมหล่อเหลาดีครับผมนะฮะ นี่ก็มังกรอาปากได้ไหมอ่าอาปากได้ครับนี่ตรงนี้ครับก็จะเป็นหัวมังกร อ๋อหุ่นมังกรสามหัวนะครับผม อ๋อโอเคครับสวยดีครับมือก็พับได้นี่หมุนได้นะครับนี่หมุนได้ นี่มือก็ขยับแบบนี้แล้วกันนะครับขยับหมุนตรงนี้ไม่ได้นะครับ ขานี่แน่นอนครับหมุนได้นะครับ ตรงนี้อ๋อตรงนี้เป็นบอลจอยครับหมุนได้หมดเลยครับผมนะเป็นบอลจอยงอขึ้นงอหลัง ตรงนี้ก็พับได้เก็บได้ นะเป็นบอลจอยนะครับผม อ่าโอเคครับแค่นี้ก็หล่อเท่แล้วครับผมเดี๋ยวจัดท่ายืนให้ดูสักนิดนะครับ ว่าจะยืนได้ไหมเอ่ยนะครับผม อืม ขนาดไหนดี อ่าโอเคครับแบบนี้นะครับยืนถูกวิธีไหมเอ่ยนะฮะ อ่า ยืนตรงๆสักนิดหนึ่งนะครับผม จะได้วัดว่าสูงขนาดไหนนะครับผม อ่าเอาขนาดเนี้ยฮะ วัดความสูงกันดีกว่านะครับผมดูดิว่าเขาสูงขนาดไหนนะครับ สูงอยู่ที่ถ้าเกิดว่าเอาปลายปีกนี่เลยครับประมาณสักสิบแปดหรือยี่สิบเซนนะครับผมยี่สิบเซนนะแปดนิ้วนะครับผมถ้าเอาเพาะหัวมังกรก็ประมาณสักสิบเจ็ดเซนนะครับผมนี่ฮะอันนี้ก็ยี่สิบเซนนะครับความกว้างเขาก็อยู่ที่ประมาณสักสิบเจ็ดเซนนะครับผม สิบเจ็ดเซน ก็เป็นขนาดเอ่อเรียก Ultra Class นะครับผมเนี่ยขนาด Ultra Class นะครับ ขนาดนี้เองนะฮะจัดท่าทาง ลองดูดิว่าครับเล่นท่าอะไรหมุนได้ไหมฮะก็ประมาณนี้ครับหล่อเท่ดีครับลองถือขวานนะครับขวานนี่งอได้บิดได้หมุนได้นะครับผม ถืออาวุธของเขาครับไม่มีปืนมาให้นะครับอ๋อเป็นมังกรก็ต้องใช้ขวานนะครับผม ยืนได้ไหมเออ นี่ขนาดนี้ครับ ตามรูปแบบเป๊ะไม่ไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับอืม โอเคมายืนแบบเนี้ยเท่ดีครับผมตัวใหญ่ ฮะด้านหลังก็เป็นแบบนี้เอง สวยสวยสวยใช้ได้ครับ ของเล่นราคาไม่แพงถูกๆนะครับผมเป็นแบบนี้ฮะปึ๊บนี่พับได้ อืมพับเป็นแบบนี้ได้เห็นมังกรสามหัวเลย อืมถืออย่างนี้ได้ หล่อเท่แขนหมุนได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจัดท่าทางเล่นได้ครับปึ๊บถือขวานหน่อย action นิดนึง อืม นี่ครับโอ้โหเข้าท่าครับผมเท่มากๆเลยครับนี่ เห็นไหมฮะหล่อเท่จริงๆครับผมนะฮะอืมสมัยก่อนผมก็ซื้อมาตัวร้อยกว่าบาทนะครับผมไม่แพงเลยครับ สมัยนี้ก็คงหาซื้อยากแล้วครับผมนี่โอเค จุดไหนหลวมเดี๋ยวผมเอาไขควงไขมันก็คงแน่นขึ้นนะครับผมไม่มีปัญหาครับของจีนก็แบบนี้นะครับผมเล่นเราก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็ได้ฝึกการแก้ไขปรับแต่งมาหัดทำสีบ้างนะครับผมนั่นก็แค่นี้เองนะครับฝึกทำสีเอานะครับผมแล้วก็ปรับแต่งตรงไหนมันเสียแล้วก็แก้ไขครับผมนะฮะ มันไม่เหมือนของแท้ครับของแท้ก็ราคาแพงหน่อยก็จะได้ดีไปเลยแต่นี่เป็นของก๊อปก็ต้องเล่นแบบนี้นะครับแล้วก็เสี่ยงเอาบางตัวก็ได้ดีบางตัวก็คุณภาพก็พอใช้ได้นะครับผมแต่ว่าแน่นอนครับถูกเงินแน่นะฮะเด็กๆก็สามารถซื้อมาเล่นได้นะครับอ่ะ นี่ แบบนี้ ลองจัดท่าเล่นนิดนึง ว่าเป็นแบบไหนนะครับผม เพราะว่าจุดขยับเข้างอได้เยอะ โอเคครับผมอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะมีแค่นี้เองครับผมหัวตรงนี้ขยับได้นะครับหัวมังกรนะครับผมอืมให้ดูทีครับ มาเล่นแปลงร่างกันดีกว่าครับผมผมชอบสีมากๆเลยสีสวยจริงๆครับผมแปลงร่างก็คงถอดอาวุธได้ก่อนครับเอ่อผมก็คงไม่ต้องมาดูสิบห้าขั้นตอนนะครับเพราะว่าเล่นของเอ่อสน็อกออฟจีนมาเยอะแล้วครับก็แปลงร่างแบบไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จเองครับผมไม่ต้องรีบร้อนนะครับผมว่าจะแปลงแบบไหนยังไงนะครับ ขาก็ขยับได้แบบนี้ลองขยับให้มากที่สุดนะครับผม ลองจัดท่าอีกทีก็อย่างเงี้ยฮะนี่ คงไม่ต้องดูละสิบห้าขั้นตอนนะครับผม ผมก็แปลงไปรู้ไปกี่ขั้นตอนละเอาอะไรดีก่อนเอาหัวก่อนดีก่อนนะครับนี่เก็บหัวกันครับเพราะว่าเขาไม่ได้บอกแล้วครับก็จะให้เราต้องเป๊ะๆหมุนหัวกันครับแบบนี้นะครับแล้วก็พับเข้าไปนี่ฮะนี่ครับนี่ก็สวยแล้วครับผม นี่ก็ยกหัวมังเอ้ยมีตึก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 ด้วยโอ้โหตึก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 ถ้าเป็นของแท้จะมีเสียงนะครับแล้วก็พับหัวมังกรหัวเล็กนี่เข้าไปตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่ก็เก็บเป็นแบบนี้นี่เหมือนกันปึ๊บ ปึ๊บนี่เป็นแบบนี้นะครับ แต่แล้วก็พับเอ่อมือพับปีกเข้าไปปึ๊บ เนี่ยปึ๊บอ่าตอนนี้ก็พับแขน เอานี้ออกเอาฝาออกครับปึ๊บ แล้วก็พับเข้าไปพับพับขาปึ๊บ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วครับขามังกร อืม อ่ะงัดกันหน่อยหน่อยนี่ครับแล้วก็พับปึ๊บเข้าไปปึ๊บนี่ก็เป็ด ก็เรียบร้อยแล้วได้ส่วนหน้าแล้วครับส่วนตรงนี้ยกนี้ขึ้น นี่กลางตรงนี้ออก โอ้มีสามพับเลยนะครับผมนี่พับปึ๊บแล้วก็พับปึ๊บปึ๊บ นี่ก็จะเป็นส่วนหน้าอกของเขานะครับผม นี่หน้าอกก็จะเป็นแบบนี้ เรียบร้อยแล้วครับหัวก็ลงมานิดนึงหัวนี่ขยับขึ้นขยับลงได้นะครับผมนี่ขยับขึ้นขยับลงได้ปากปากนี่อาได้ฟู อ่า โอเคครับผมอ่ะอันนี้มาดูด้านหลังด้านหลังนี่แทบจะไม่ต้องแปลงเลยครับเป็นขามังกรอยู่แล้วครับมีครีบเหมือนครีบปลาเลยครับผมนะก็แค่พับไปแค่นี้ก็จบแล้วครับผมนะด้านหลังนี่ไม่ต้องแปลงเลยครับผมพับแค่นี้เองจบนะอันนี้ก็พับเข้าปุ๊บมันก็จะเป็นเล็บแบบเล็บมังกรอย่างนี้ครับ เนี่ยแค่นี้ก็จบแล้วครับแต่เฮ้ยตัวมันสั้นๆนะครับมังกรคงไม่ได้ตัวสั้นจุดจูอย่างนี้นะครับผมนะเนี่ยสีสันสวยมากๆเลยครับผมชอบจริงๆเลยครับผมนะ ก็คงต้องดึงตรงนี้ออกนะครับผมดึงนะจับดึงปุ๊บฮะยืดได้ปุ๊บหดได้ปุ๊บยืดได้เรียบร้อยแล้วครับอ่ะตอนนี้เราก็เอาหาง เนี่ยที่เป็นขวานนะครับผมพับขึ้นไปแป๊บนี่หมุนปุ๊บหางนี่ก็งอได้นะตรงนี้จึ๊บติดเข้าไปเลยติดเข้าไปตรงนี้นะครับผม นี่เรียบร้อย นี่ฮะเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะได้โอ้โห พญามังกรนะครับผู้ทำลายล้างนะครับผมสวยงามเท่มากเลยนะฮะโอ้โห ดูตรงนี้นิดนึงครับพับตรงนี้ลงไปได้เห็นไหม โอ้โหสุดๆโอ้โหพญามังกรนะครับไปดูรอบๆตัวครับเงยหัวนิดนึง อ่าอาปากหน่อยฮ่า โอ้สวยสวย ผมชอบสีครับทำสวยจริงๆครับมีการไล่โทนสีเหลืองสีม่วงนะครับผมนี่ขนาดสมัยก่อนนะครับตัวร้อยกว่าบาท เอามาทำสีก็คุ้มแล้วครับนี่ หางก็ยกขึ้นนี่ดัดตรงได้ นะโอ้วัดความยาวสักดูสักหน่อยนะครับผมเพราะยาวเหลือเกิน เออประมาณฟุตกว่าครับประมาณสามสิบเซน นะครับความยาวจากจากหางถึงหัวสุดนะประมาณยี่สิบเก้า สามสิบเซนครับผม โอ้นี่มังกรตัวใหญ่ โอ้สวยสะใจจริงๆด้านล่างก็เป็นแบบนี้ครับหางหมุนได้นี่งอได้ ปึ๊บโหสวย เก็บอย่างดีเลยนะครับผมนี่เป็นแบบนี้ อ่ะเล็กปั๊บปึ๊บปึ๊บเป็นหน้าอกของเขานะครับอันนี้ก็หัวก็งกลงนี้ได้นะครับผมนี่ปกติแล้วตรงนี้ถูกตัดลูกเล่นไปนะครับก็จะมีฟอร์ดชิปนะครับเสียบปุ๊บแล้วหัวมังกรก็จะเด้งดึงออกมาเป็นมังกรสามหัวนะครับปึ๊บนี่ตอนนี้แปลงร่างเป็นมังกรสามหัวบ้างครับผมปึ๊บปึ๊บออกมาแบบนี้ครับนี่หัวยกขึ้นไปแป๊บ นี่ก็จะเป็นมังกรสามหัวแล้วครับผม อืม นี่ถูกตัดถูกตัดลูกเล่นออกไปอย่างนะครับก็เป็นพวกฟอร์ดชิปนะครับ อ่าโอ้ ไม่รู้มังกรเขาร้องไงครับผมก็ร้องไม่ถูกนะครับผม โอ้โหเล่นสนุกมากครับผมนี้สบายเลย เมื่อแปลงง่ายกว่าเครื่องบินเยอะเลยครับผมนะฮะแปลงง่ายครับไม่ยุ่งยากเลยครับในขนาดผมแปลงมั่วๆนะไม่ได้ดูวิธีแปลงก็ยังแปลงเล่นได้เลยครับผมโอ้ สุดๆสวยด้วยนะฮะคุ้มค่ามากโอเคครับนี่อ่าสวยสวยสวย ฮะอืมสวยจริงๆเลยนะครับมังกรสามหัว อืมมังกรสามหัว เอาละครับผม คลิปนี้ก็ได้ดูหุ่นตัวใหญ่ไปแล้วเอาตัวเล็กมาดูให้ตัวนะครับผมนี่นะครับตัวเล็ก สิบห้าบาทนะครับผมเอามาฝึกทำสีดีกว่าครับผมนะฮะสิบห้าบาทซื้อสมัยก่อนแล้วครับผมอันนี้จะเขียนว่า Transformer Cybertron นะครับ Robots นะครับ in Dutch Guide ไอ้ Disguise นะครับไม่ Disguise นะครับเอ่อ Transformer Cybertron Robots นะครับ in Disguise นะครับผมเอ่อ Max นะครับก็จะเป็นแบบนี้เองสิบห้าบาทนะ Made in China ด้านหลังแพ็คก็จะมีวิธีการแปลงร่างให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเสร็จโอ้โหสวยมากครับผมนี่ Start Form เอ่อ Start Transformer นะครับผมนี่ โอ้ตัวนี้น่าสนใจครับเป็นนกนะครับผมผมมีอยู่นะเดี๋ยวไว้คลิปเอ่อต่อไปหรือว่าคลิปข้างหน้านะครับผมก็จะเอามารีวิวให้ชมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามชมไว้นะครับผมเอาของเล่นแปลกๆตัวเล็กตัวใหญ่มารีวิวให้ชมเป็นประจำนะครับนี่นะ แกะดูด้านในเลยนะครับเป็นแบบไหนฮะตัวสีก็ไม่ค่อยจะตรงปกแล้วสีน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลนะครับนี่แบบนี้เองนะครับ น่ามาทำสีมากกว่าครับดูว่าเป็นคลาสงานคลาสสิกนะครับผมก็คือว่าสีสันก็ไม่มีทำสีมาเลยครับเนี่ยเป็นแบบพลาสติกหล่อมาเอาหัวหมุนได้ก็โอเคแล้วครับผมเนี่ยแต่ว่าชิ้นเล็กๆนะครับเวลาเราทำสีโอ้โหจะมานั่งเขียนตรงเขียนตาเงี้ยนะเขียนรายละเอียดอย่างเงี้ยยากน่าดูนะครับผมไม่ได้ง่ายๆครับเนี่ยหัวมังกรหมุนได้นะครับนี่ฮะนะนั้นชิ้นเล็กๆเนี่ยเรามาทำสีเนี่ยมันยากสุดๆเลยครับมันมาใส่รายละเอียดเขาแขนหมุนได้หัวมังกรสามหัวขยับได้นะครับผมก็เป็นแบบเนี้ยอย่างนั้นทำสีตัวเล็กนี่หาตรงนี้ ยื่นได้นะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับมีน็อตล็อกใต้ถอดไม่ได้นะครับผมมีน็อตก็เป็นแบบนี้เองนะครับผมนี่วัดขนาดดูสักนิดนะครับผมว่าตัวขนาดไหนครับ ก็อยู่ที่ประมาณสักเก้าเซนครับผมความสูงนะครับนี่เก้าเซนครับผมนะฮะอืมก็เอามาตั้งโชว์เป็นงานคลาสสิกหรืองานทำสีก็โอเคอยู่ครับผม เพราะว่า ราคาถูกมากสิบห้าบาทเองนะครับผมก็ซื้อซื้อเก็บไว้เห็นรายละเอียดก็ดีครับอ่าเอามาเล่นตั้งโชว์ได้ก็เป็นแบบนี้เองนะครับมังกรตัวเล็กตัวใหญ่ เอามาขี่ได้ไหมฮะ น่โอ้โหขี่ได้ด้วยครับเนี่ยครับบางทีเล่นเราก็เล่นสนุกสนุกไปเรื่อยนะฮะเอามาขี่ได้โอ้โห ตึ้ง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 มังกรขี่มังกร อืม อืมเข้าท่าเข้าท่าตึ้งมังกรขี่มังกรแล้วครับยกขาขึ้นนิดนึง จะได้นั่งได้ นี่ครับผมเข้าท่าดี อืมมังกรขี่มังกร นี่โอเคครับตึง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  แล้วก็เล่นไปครับตึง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  โอเคครับ คลิปนี้ก็ได้ดูของเล่นแปลกๆไปอีกนะครับผมทั้งตัวเล็กตัวใหญ่มังกรแปลงร่างจาก Transformers Cybertron หรือ Transformers เอ่อ Galaxy Force นะครับผมนะฮะนะก็ นะครับผม จัดท่าทางให้ขี่นิดนึงแล้วกันนะเอาเลยครับอ่ะคลิปนี้ก็ได้ดูไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมนั้นก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าครับผมนะฮะคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ